นี่ มะเขือยาวมันของน้องหนวดนะจ๊ะเนี่ย ต้นนี้นานแล้ว ตัดแต่งเขาทำสาวเขาเขาจะออกมาแบบนี้เลย ให้น้ำหมักเศษอาหารนะจ๊ะทุกคน แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่งเปรียบเลย เกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยืองร่าง ยนพักแม่และค้างสวงสลางเต่งตึง เห็นไหม พอเห็นติดดอกออกผลมันก็จะอารมณ์ดีอันเนี้ยมะเขือยาวมันของน้องหนวดที่ให้เรามา แล้วเราก็ขยายต่อไม่รู้จบ มัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน เนี่ยอยากซื้อต้นมงต้นไม้อยาก จะได้อะไรทักไปหาเลยที่ช่องเดโชสุขอิน หรือตามไปที่เพจก็ได้เดี๋ยวน้องหนวดเขาจะบอกเองน้องหนวดน้องปอเขาจะบอกเองนะจ๊ะเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลยเอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่ในเนี้ย ใส่ในกระมัง แล้วก็ ใส่ อันนี้เราเพิ่งเอาดินมากลบเพราะว่าถ้าดินยุบเนี่ยเดี๋ยวรากลอยถ้ารากลอยแล้วเขาจะไม่ไม่โตเพราะว่ารากเขาโดนแสง เพราะฉะนั้นต้องเอาดินมาคอยกลบไว้ดินมันจะยุบไปตาม กาลเวลาที่รากพืชเขาดูดมันย่อยสลายไปเขาก็ดูดธาตุสารอาหารจากดงจากดินจากปุ๋ยนี่แหละมันทำให้ดินยุบ นี่ไงอันนี้นะ เนี่ยพอเอาดินมาใส่แล้วทำไงต่อ รดราดไปเลยเขาจะได้ช่วยย่อยสลายอีกต่างหากเนี่ยเห็นไหมน้ำหมักเศษอาหารไปตักมาเนี่ย กระมังนี้ประมาณเท่าไหร่ เอาสักประมาณสามสิบลิตร แล้วก็ไปตักเศษอาหารมาประมาณนี้เต็มๆเลยแล้วก็มาละลายคนไป แล้วก็ให้อาหารเขา อย่างนี้ เขาจะได้มีอาหารกิน ตักสาดไป อันเนี้ยให้ทุกอันนี้เลยทุกเจ็ดวันก็ได้ เข้าใจใช่ไหมจ๊ะแล้วเขาก็จะติดดอกผลมาให้เรากินอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นกิ่งปักชำของไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดนะ ที่ตัดปักชำรู้สึกว่าจะเหลือสองกิ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่ตัดปักชำยากมากไต้หวันสตรอเบอรี่ของหนวดก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ กับมะเขือยาวมัน อันนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งเข้าไป ไต้หวันสตรอเบอรี่อร่อยมาก ใครสนใจก็ไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล <laughs> อารมณ์ดี เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์ เล่ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเนสุดนับคณา <laughs> ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะจ๊ะ เอาความทุกข์ยากฝากทารใส ให้มันไหลไปไหลไปไหลไปมิให้หวนมา บุ้ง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 ใครร้องได้ก็ร้องต่อนะจ๊ะพอแล้ว มาให้ดูว่าวิธีการบำรุงมะเขือยาวมันของเราก็ด้วยการ ใช้น้ำหมัก เศษอาหารทุกเจ็ดวัน เนี่ยตัดแต่งไปหลายรอบเขาก็ติดดอกคราวที่แล้วเราก็เก็บแล้วก็ตัดแต่งไปใช่ไหมแล้วดู เขาก็จะออกมาให้เราอีกการทำสาวพืชทำสาวต้นไม้บ่อยๆเนี่ยก็เหมือนทำสาวนะเหมือนคนก็ต้องดูแลตัวเอง คอยดูแลตัวเอง เออ ไม่ปล่อยให้โทรมอะไรแบบนี้ ไม่ได้ปล่อยให้ต้นไม้เขาโทรม พอเก็บเกี่ยว เสร็จแล้วก็นี่เลย ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน งามงาม ดูแลสุขภาพให้ดีๆฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ